และวันที่เราปลื้มใจที่สุดคือวันไหนพี่น้องที่รัก วันที่เราจะเห็นความเสียสละที่เราทำลงไปวันที่รู้ว่าอัลลอฮ์รับยาอัลลอฮ์ วันที่เรารู้ว่าอัลลอฮ์รับอามัลแล้วยารอ เราเดินบนทางวันนี้เราลุ้นนะครับพี่น้องสอบติดหรือเปล่าก็ไม่รู้เกรดจะออกมาตกหรือร่วงก็ไม่รู้รู้วันเดียวคือวันตายแล้วผมบอกว่าถ้าวันสุดท้ายวินาทีสุดท้ายวินาทีที่มลากุลเมามารับวิญญาณเรามาลาอิกะฮ์จึงมาสองประเภทบีดุลวูจูอันดับแรกใบหน้าขาวสะอาดมาเลยยาอัลลอฮ์มูอาซบินญะบัลบอกเลยวันนี้ฉันกำลังจะตายเนี่ยฉันไม่ได้เสียดายดุนยาเลยฉันไม่ได้คิดถึงต้นไม้ที่ฉันจะปลูกไม่ได้คิดถึงบ่อน้ำที่เราจะขุดแต่เสียดายที่จะไม่ได้เรียนรู้เรื่องราวอิสลามอีกแล้วซอฮาบะห์พี่น้องที่รักวันตายที่สุดคือต้องการพักสัจธรรมวันนี้เราเห็นเลยความสุขที่สุดวันนี้คือวันตายถ้าอัลลอฮ์รับความสละของเราอิบนุตัยมียะห์อิหม่ามจึงบอกว่าวัลเมาตุรอฮะความตายสำหรับฉันขอให้เป็นการพักด้วยยาอัลลอฮ์ดุนยาเหนื่อยดุนยาทรมานนบีจึงบอกอัดดุนยามัลอูนดุนยามันถูกสาปแช่งดุนยาไม่ใช่ของเราอัลลอฮ์ส่งเรามาเพื่อต่อสู้กับอารมณ์พยายามในอิบาดะห์ทำให้อัลลอฮ์เห็นเรามีเวลาอีกไม่กี่ปีพี่น้องจะนานขนาดไหนพี่น้องจะมีอายุอีกขนาดไหนตั้งแต่วันผมเห็นพ่อตายเนี่ยนะผมรู้เลยพี่น้องจริงๆเรารู้ด้วยทฤษฎีนะแต่อัลลอฮ์สอนให้รู้ความจริงดุนยาไม่เหลืออะไรเลยสุขที่สุดวันนี้คืออะไรครับวันที่เราจากดุนยาด้วยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วันที่เราออกจากดุนยาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มันกานะฟีอาคิริกะลามิใครคำสุดท้ายออกด้วยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ดะคอลัลญันนะห์นบีการันตีว่าสวรรค์แล้ววันนั้นไม่ใช่ทุกคนจะพูดได้มันจะพูดได้สำหรับคนที่ทุ่มชีวิตให้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จริงอินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮ์กาลูร็อบบุนัลลอฮ์ซุมมัสตะกามูเขายืนหยัดในลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เขาให้แล้วในสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการเขาสละแล้วในความสุขส่วนตัวของเขาเขาพยายามทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาพอใจเขาซอบัตอดทนในเวลาอัลลอฮ์สอบแล้วยาอัลลอฮ์อัลลอฮ์สอบบ่าวเรื่องหนักทั้งนั้นเลยบ่าวยิ่งอ่อนแออะไรอัลลอฮ์สอบเรื่องนั้นเพื่ออะไรครับเพื่อบ่าวจะได้แกร่งซอบัตอดทนเราร้องไห้ผมบอกพี่น้องร้องได้เลยพี่น้องบอกอัลลอฮ์ได้เลยยาอัลลอฮ์ดุนยาเหนื่อยยาอัลลอฮ์ดุนยาทรมานดุนยาเป็นอย่างนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาได้ยินหมดทุกอย่างอัลลอฮ์เมตตาที่สุดอัรฮามุรรอฮิมีนอัลลอฮ์เมตตาที่สุดพี่น้องนึกเลยว่าอัลลอฮ์จะเห็นน้ำตาบ่าวและอัลลอฮ์ไม่ช่วยบ่าวที่ขออัลลอฮ์ด้วยหัวใจซอบัตอดทนซอบัตอีกนิดเดียวบ่าวอัลลอฮ์แล้วเจ้าจะได้พักตลอดกาลเมื่อเจ้าหลุดจากดุนยา วันนี้เราดูมายัดเขาหลับตาตรงนี้เขาไม่ได้ไปไหนเขาตื่นทันทีในอาลัมบารซักเขาจบจากตรงนี้แล้วเขาเริ่มชีวิตที่ถาวรตลอดกาลนักวิชาการจึงบอกอธิบายความตายให้เราเข้าใจง่ายๆความตายไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเริ่มต้นที่ไม่มีวันดับครับพี่น้องแล้วมันจะเดินต่อไปและไม่มีตายตลอดกาล แล้วจะตัดสินว่าเราจะพักหรือจะทรมาน ตรงที่เรามีชีวิตอยู่วันนี้ครับพี่น้อง